ดีเจ้าวันนี้มาบอกวิธีการทำแกงพะโล้นะเจ้า คนไหนอยากทำนะเจ้าก็มา มาทำด้วยกันได้อจ้า ว่าส่วนผสมของอาการทำแกงพะโล้มีอย่างพ่องนะเจ้า นี่ก็อันเดี๋ยวจะมาบอกวิธีการขั้นตอนการทำแกงพะโล้ได้อจ้า น่ากินก็ฮะ ครับมาได้อจ้าตัวแม่ยายแมวมาว่าการตามเตรียมนะเจ้าการเตรียมการทำแกงพะโล้มีไอ้อย่างพ่องนะเจ้า ก็เฮามาต้มไข่ก่อนนะเจ้าเฮามาต้มไข่ เอ่อวันนี้แม่ยายแมวใช้ไข่ลูกเล็กนะเจ้าบ่ได้ใช้ไข่ลูกใหญ่เด้อใช้ไข่ลูกเล็กนะเจ้า ต้มนะเจ้าต้มแล้วก็ใส่เกลือลงไปตัวนะเจ้าเวลาแกะมันจะได้แกะง่ายเนาะนี่เฮาต้มเรียบร้อยแล้วนะเจ้าเฮาก็เอามาล้างน้ำ คือเย็นก่อนนะเจ้าแล้วเฮาก็มาแกะเนาะ เฮามาแกะไข่ก่อนเด้อแกะไข่เสร็จแล้วเฮาก็มา อันมาเตรียมอุปกรณ์การทำนะเจ้า ว่าการทำแกงพะโล้ทำแบบไหนเนาะ รอแป๊บหนึ่งนะเจ้าแกะไข่ให้แล้วก่อนเด้อแกะไข่ให้แล้วก่อนแล้วเฮาก็ไปเตรียมอุปกรณ์การทำแกงพะโล้นะเจ้า ว่ามีไอ้อย่างพ่องนะเจ้า สูตรของแม่ยายแมวเด้อจ้าแต่ละคนทำบ่เหมือนกันนะเจ้าแต่ละคนทำ สูตรแต่ละคนแต่ละท่านบ่เหมือนกันเนาะ จะมาบอกขั้นตอนการทำเด้อจ้า แกะไข่ก่อนเด้อ เฮาแกะไข่เสร็จแล้วก็เฮามาล้างนะจ๊ะมาล้างแล้วก็มาพักไว้ในถ้วยก่อนเนาะมาพักไว้ในถ้วยเตรียมอุปกรณ์การ ทำพะโล้ก่อนเด้อ เฮาแกะไข่แกะเสร็จแล้วก็ต้องล้างตัวนะเจ้าล้างให้รอบหนึ่งเนาะ เผื่อเวลามีเปลือกไข่มีอย่างติดลงไปที่ตัวไข่นะเจ้า เฮาแกะไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็มาเตรียมอุปกรณ์การอ่า การทำพะโล้ว่ามีไอ้อย่างพ่องนะเจ้า นี่เนาะไข่ของเฮาก็แกะเรียบร้อยแล้วนะเจ้าเครื่องปรุงของเฮานะเจ้าก็มีรากผักชีเนาะรากผักชีสามรากนะเจ้าสองรากสามรากแล้วแต่เฮาชอบเนาะแล้วก็มีพริกเอ่อพริกไทยขาวนะเจ้าก็มีพริกไทยขาวตัวมีกระเทียมนะเจ้ามีกระเทียม แล้วก็ซอยรากผักชีก่อนนะเจ้าซอยรากผักชีแล้วเฮามาตำ เฮามาตำให้แล้วๆก่อนเด้อ ก็ก็โขลกเข้าไปนะเจ้าโขลกคือเอ่อแล้วๆก่อนนะเจ้า เครื่องปรุงของอ่าแกงพะโล้ของแม่ยายแมวเนาะ ตำหื้อแล้วๆเลยนะเจ้า ตำ เอ่อ คลุกกั๋นกับรากผักชีแล้วก็พริกไทยดำ เอ่อ พริกไทยขาวนะเจ้า พริกไทยขาว ขอโทษด้วยนะเจ้า พริกไทยขาวเสร็จแล้วเฮาก็ อ่า เฮาก็มาเตรียมหมูนะเจ้า หมูของเฮานี่ ถ้ามีหมูสามชั้นนี่ดีเลยนะเจ้า แต่ว่าแม่ยายแมวบ่มีหมูสามชั้นก็เลยใจ๊หมู อ่า ติดหนังนะเจ้า หมูติดหนังเนาะ ปกติถ้าทำแกงพะโล้นี่ถ้าเฮาหาได้หมูสามชั้นนี่จะดีเลยนะเจ้า เนี่ยเอามาได้ลำนะเจ้า แต่ว่าบ่มีเนาะ วันนี้บ่มี ยายแมวบ่มีหมูสามชั้นก็เลยใช้หมูติดหนังนะเจ้า หมู อ่า ส่วนที่ติดหนังแล้วก็ติดมันตัวนะเจ้า มาเฮามาซอยหมูกันเด้อจ้า เฮามาซอยหมู แล้วเฮาก็ไปอัน ไปทำขั้นตอนต่อไปของเฮานะเจ้า ซอยเสร็จแล้วเฮาก็จะแป๊บหนึ่งหาถ้วยก่อนนะเจ้า หาถ้วยใส่หมูเด้อ เฮาเก็บใส่ถ้วยเวลาเฮาใส่ลงไปในหม้อมันสะดวกนะเจ้า ก่อนที่เฮาจะเอาหมูใส่เข้าไปนะเจ้า เฮา อ่า รากผักชีกับ อ่า หัวกระเทียมตะกี้ที่เฮาตำโขลกเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็โซ่แล้วนะเจ้า เฮาก็มาโซ่น้ำมันให้หอมๆก่อนนะเจ้า เฮาก็เอาหมูของเฮานะเจ้า เอาหมูของเฮาที่เฮาซอยได้แล้วเนาะ เอามา อ่า เอามาผัดรวมกันก่อนนะเจ้า กับรากผักชีกับ อ่า พริกไทยขาวของเฮาที่เฮาตำตะกี้นี่เนาะ เฮามาผัดให้เปิ้นหอมๆก่อนนะเจ้า ก็ก้อยผัดไฟอ่อนๆนะเจ้า ถ้าเฮาใช้ไฟแฮง เอ่อ รากผักชีของเฮากับกระเทียมของเฮาจะไหม้ก่อนนะเจ้า เฮาก็ก้อยใช้ไฟอ่อน ก็ก้อยคนไปก่อนเนาะ คนให้เข้ากันก่อนเด้อ คนให้เข้าเข้ากันแล้วเฮาก็ก้อยๆอัน หื้อหมูมันสุกนะเจ้า หื้อหมูมันสุกเหียน้อยเนาะ หื้อหมูมัน อ่า บ่ถึงขั้นสุกแต๊ๆนะเจ้า แต่หื้อมัน อ่า ขาวๆก่อนเนาะ หื้อมันขาวๆก่อน เพราะว่าอย่างที่บอกรากผักชีเฮานะเจ้า จะ ถ้าเฮาใช้ไฟแฮงรากผักชีเฮาจะไหม้นะเจ้า เฮาจะก้อยๆ อ่า ใช้ไฟอ่อนๆก่อนนะเจ้า เฮาก็ก้อยใช้ไฟอ่อนก่อน กลิ่นหอมฟุ้งเลยนะเจ้า ไฟอ่อนแต่ว่ากลิ่น กลิ่นหอมมากแล้วนะเจ้า หอมกับรากผักชีฮักกับกระเทียมนะเจ้า พริกไทยเขาของเฮาตัวเนาะ นี่นะเจ้า เฮาก็จะเอา เอ่อ กะเอาประมาณนี้นะเจ้า เพราะว่า เอ่อ ก้นหม้อของเฮาก็เริ่มจะไหม้แล้วเนาะ เฮาจะ ก็ก้อยอันเคลียร์ให้บ่ต้องให้ก้นหม้อของเฮาไหม้นะเจ้า เฮาก็เติมน้ำลงไปนะเจ้า ถ้ามันหอมๆจะอีแล้วเฮาก็เติมน้ำลงไปเนาะ เพราะว่าก้นหม้อจะไหม้แล้วนะเจ้า เฮาก็เติมน้ำลงไปก็ยังใช้ไฟ ยังใช้ไฟอ่อนเหมือนเดิมนะเจ้า ยังใช้ไฟอ่อนเหมือนเดิมเนาะ เฮายังบ่ใช้ไฟแฮงเตื้อนะเจ้า แล้วเราก็จะมาตามด้วย อ่า เครื่องปรุงของเราเนาะ อันนี้ก็คือซอส อ่า หอยนะเจ้า ซอสหอยเนาะ จะใส่ก็มีซอสหอยนางรมใส่เข้าไปเด้อจ้า ว่าเครื่องปรุงของเรามีอิหยังพ่องนะเจ้า ตามด้วยผง ผง เอ่อ ปรุงรสนะเจ้า แล้วแต่ แล้วแต่ชอบเด้อ บ่ดีใส่นักนะเจ้า มันจะเค็มนะเจ้า ตามด้วยผงปรุงรส แล้วก็เขาจะ เขาจะมีผงชูรสนะเจ้า เนี่ยเขา เขาก็ใส่แล้วแต่คนมักเด้อ นี่ก็ใส่ผงชูรสไปนิดนึงตัวนะเจ้า ให้มันได้รสชาติออกหวานๆหน่อยนะเจ้า นี่แม่ก็ใส่น้ำตาลก้อนลงไปตัวนะเจ้า ตะกี้ใส่ลงไปแล้ว เอ่อ ยังบ่ได้ ยังบ่ได้เอามาส่งให้เปิ้นๆเฮาได้พอเนาะ ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงตัวนะเจ้า ให้มันออกหวานๆเนาะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงนะเจ้า พอนี่เฮาตั้งได้ เอ่อ หม้อของเฮาเดือดๆแล้วนะเจ้า ต้มหมูของเฮาก่อนนะเจ้า ประมาณ อ่า สามสิบนาทีนะเจ้า คือเดือดๆขนาดนี้นะเจ้า แล้วพอ พอนี่เฮาก็มาเอา เอาไข่ที่เฮาแกะพักไว้รอเนาะ ที่เฮาต้มพักไว้รอนะเจ้า เฮาก็ เอ่อ ก็ก้อยใส่ เอ่อ ลงไปในหมูของเฮานะเจ้า บ่ได้ใส่ไข่พร้อมกันกับหมูนะเจ้า เพราะว่าถ้าเฮาใส่ไข่พร้อมกันตั้งแต่แรกนะเจ้า ไข่เขาจะเละเนาะ เราจะต้องต้มหมูของเราให้ อ่า ประมาณ สามสิบนาทีก่อนนะเจ้า ก่อนที่เขาจะมาเอาไข่ใส่ลงไป ไข่เขาจะได้เป็นลูก จะได้บ่เละได้จ้า แล้วเขาก็มา อ่า ก็ก้อยเปิดไฟอ่อนๆ ต้มต่อไปนะเจ้า แล้วก็ใส่ไข่ลงไปก่อนเด้อ ก็มี อ่า มีซอสปรุงรส อ่า ฝาเขียวตัวนะเจ้า มีซอสปรุงรสฝาเขียวตัวเด้อ พอนี่มาเขาก็ อ่า คนสักน้อยนะเจ้า คนสักน้อยให้ไข่ของเขาจมน้ำลงไปเนาะ อันนี้แม้บ่ได้ใส่น้ำเยอะนะเจ้า ใส่น้ำนิดเดียวเนาะ ถ้าคนไหนตีชอบหอมๆนักกว่านี้นะเจ้า เขาก็สามารถใส่รากผักชีเพิ่มเติมเข้าไปได้เห็นได้จ้า ก็จะค่อยๆ เอ่อ ต้มไฟอ่อนๆเด้อ เขาจะบ่ใช้ไฟแห้งนะเจ้า เพราะว่าหมูของเขานี่เขาต้มมาประมาณ สามสิบนาทีแล้วหมูของเขาก็เริ่มเปื่อยแล้วนะเจ้า ก็จะเหลือแต่ไข่ของเขาเนาะ จะก็ค่อยๆ เอ่อ ต้มแล้วก็ค่อยๆคนไปตัวนะเจ้า เวลาเขา อ่า ใช้ไฟอ่อนๆจะอี้เขาก็ต้องคนตัวนะเจ้า เพราะว่าก้นหม้อนะเจ้า เกิดว่าก้นหม้อจะ จะไหม้เนาะ ก็ ก็ก้อยโกนให้ไข่มัน อ่า จมลง จมลงน้ำนะเจ้า จมลงน้ำไปเด้อ ถ้าคนไหนจะปิดฝาก็ปิดฝารอก่อนนะเจ้า เอาฝาหม้อมาปิดไว้รอ แต่ถ้าคนไหนบ่ บ่ปิดฝาก็เปิด ของแม่ยายแม้วก็เปิดฝาไว้อย่างอี้นะเจ้า เพราะว่าแม้วจะค่อยๆโกนไปตัวเนาะ บ่ดีโกนแห้งเหมือนกันนะเจ้า ไข่จะแตกเด้อจ้า ก็ก้อยโกนอย่างอี้เนาะ บ่ฮื้อมันติดหม้อก้นกระทะบ่ได้นะเจ้า เขาก็ เอ่อ ใช้เวลาต้มอย่างอี้ไปประมาณสักสามสิบนาทีเหมือนกันนะเจ้า ก็ก้อยต้มไปก่อนเด้อ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปเห็นน้อยนะเจ้า มันจะได้ อ่า สีจะได้เพิ่มข้นน่ากินเนาะ เขาก็ใส่ไม้ป้วยกักเข้าไปตัวนะเจ้า กินมันจะได้หอมเป็น อ่า พะโล้เนาะ คนไหนที่อยากจะทำแกงพะโล้ก็เอาสูตรของแม่ยายแม้วไปทำตัวก็ได้นะเจ้า มีหลายๆ อ่า สูตรหลายๆท่านเนาะ แต่ว่าของแม่ยายแม้วนี่จะบ่ค่อยใส่หวานนักตัวใดนะเจ้า ใส่ ใส่ อ่า น้ำตาลลงไปก้อนเดียวนะเจ้า น้ำตาลก้อนเด้อจ้า น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลก้อนนี่แหละ ใส่ลงไปก้อนหนึ่ง แล้วก็มันจะได้อัน มันจะได้ออกหวานๆนิดนึงนะเจ้า พอหน้าตาน่ากินก็เจ้า แกงพะโล้ของแม่ยายแม้ว คนไหนหิวข้าวก็มากินด้วยกันก็ได้นะเจ้า กำลังหอมๆเลย อัพข้าวสวยสักจานร้อนๆนะเจ้า หน้าตาน่าทานก็ฮะ มาเด้อ ป่วนๆคู่ผู้คู่คนนะเจ้า มากินด้วยกันนะเจ้า รวยด้วยผักชีนะเจ้า ตัดลงไปตัวก็ได้เด้อ แต่แม่ยายแม้วมักง่ายก็เลยบ่ได้ตัดนะเจ้า ก็เลย เอ่อ โรยยาวๆจะอันเข้าไปเนาะ คนไหนที่ชื่นชอบคลิปของแม่ยายแม้วนะเจ้า ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้แมวตัวได้จ้า